อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปันพญาวานรรุ่นชนะมารหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธวัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการปี 2566 เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดแต่ละเนื้อกันเลยนะครับกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการที่ 1.15 เป็นพิมพ์เล็กนะครับขนาดห้อยคอ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 2,000 องค์ ที่กล่องจะเขียนว่าพญาวานรวัดบางพลีน้อยรุ่นชนะมาร 2566 เป็นเนื้อทองแดงนะครับพิมพ์เล็กเป็นขนาดห้อยคอ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ350 บาท รายการที่ 1.15 เนื้อทองแดง เป็นพญาวานรนะครับ จับตรี ถ้าจับตรีเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่ออนันต์เลยนะครับ จัดพิธีปลุกเสกนี่ใหญ่มากนะครับ มีเกจิอาจารย์มาปลุกเสกกันถึง 13 รูปนะครับ มีแต่เกจิอาจารย์ดังๆเท่านั้นนะครับมาร่วมปลุกเสก ถ้าใครได้ชมคลิปเปิดสั่งจองจะได้ทราบรายละเอียดนะครับ อันนี้คือด้านหน้า พญาวานร เนื้อทองแดง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง เลขโค้ดจะอยู่ใต้ฐานนะครับ จะมีเลขโค้ดตอกอยู่ สร้างจำนวน 2,000 องค์ก็จะตอกตั้งแต่เลข 1 จนถึง 2,000 ปัจจุบันพญาวานรของวัดบางพลีน้อยนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ดังไปไกลถึงต่างประเทศ ถ้าใครไปที่วัดบางพลีน้อยมีโอกาสเจอต่างชาตินะครับมากราบ องค์พญาวานรที่วัดนะครับ ตอนที่ผมไปก็เจอบ่อยนะครับ ไปกราบ แต่พญาวานรของวัดบางพลีน้อยนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าใครไปที่พิพิธภัณฑ์น่ะจะเห็นว่าคนมากราบไหว้น่ะเอาของเซ่นไหว้มาแบบไหว้เยอะมาก แสดงว่าคนเข้ามาขอกันแล้วสำลิดผลกันเยอะนะครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงนะครับองค์ละ350 บาท เนื้อทองทิพย์ก็จะออกสีเหลืองนะครับสวยงาม ทองทิพย์ รูปตอนที่เปิดจองนี่เป็นทางวัดเขาถ่ายนะสีเขาจะไม่ออกสีเหลือง เป็นพิมพ์เล็กขนาดห้อยคอนะครับ ตอนเปิดจองดูรูปเขาสีอาจจะแบบไม่เหมือนกับจริงแบบนี้ อันนี้แบบสีจริงๆจะองค์จริงเลยนะครับจะออกสีเหลืองทอง สวยงามมาก ในรูปอาจจะดูว่าตัวใหญ่เพราะว่า วัดเขาถ่ายออกมาแล้วเขาขยาย ภาพให้มีความคมชัดนะครับก็เลยดูเหมือนตัวใหญ่ๆ จริงๆแล้วไม่ใหญ่นะครับ เป็นองค์ขนาดห้อยคอพิมพ์เล็ก พญาวานร เป็นเนื้อทองทิพย์รายการที่ 1.4 สร้างจำนวน 2,000 องค์ เปิดให้บูชาองค์ละ400 บาท นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง เลขโค้ดจะอยู่ใต้ฐาน จะมีเลขโค้ดต่อเป็นเลขโค้ดไทยนะครับ จะอยู่ใต้ฐาน พุทธคุณหรือว่าอานุภาพของลิงจับหลักหรือว่าพญาวานรเนี่ย เขาก็จะมีเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรี เป็นทรหดอดทน แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมหาอำนาจผู้คนยำเกรง เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ อาสาเจ้านายจึงเป็นที่รักของเจ้านายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง สร้างความมั่นคงหรือฐานะที่มั่นคง มีความมั่นคงแก่ชีวิตตามสัญลักษณ์ลิงจับหลักลิงจับหลักหรือว่าลิงจับตรีนี่ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภค้าขายร่ำรวย ที่พิพิธภัณฑ์นี่ พ่อค้าแม่ค้ามาบนเรื่องค้าขายนี่เยอะนะครับเอากล้วยมาไหว้กันแบบเพียบเลยนะครับ ค้าขายดีมากถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านผ้าบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ